หยิบวิทยุ วางไว้ที่ใกล้ใกล้หมอน นอนเถิดนะคุณนอน นอนหลับฝันถึงสายันสัญญา อรุณสวัสดิ์ค่ะเพื่อนๆน้อยทำสวนจ้า มาแล้วค่ะวันนี้ น้อยจะพาเพื่อนๆมา ตักแหนแดงนะคะอะซอลล่าไมโครฟิลล่านะคะ นี่ค่ะมาบำรุงต้นหม่อนในกระถางนะคะ ซึ่งน้อยปลูกเอาไว้เพื่อที่จะบังคับผลนะคะในกระถางเนาะ จะไม่ให้ต้นเขาใหญ่มากนะคะ จะทำการบังคับผล นะคะ ก็เริ่มมีผลผลิต มีลูกออกมาให้เรา ได้ชม ได้ชื่นใจเลยนะคะสำหรับ หม่อนนอกนะคะสายพันธุ์ดัมออสตุรกีนะคะ นี่นะคะ สวยไหมคะ หม่อนในกระถาง ก็ เดี๋ยวก็จะพาเพื่อนๆนะคะบำรุงแล้วก็ตักแหนแดงออกมาแล้วก็ทำการ เลี้ยงดูแหนแดงให้เพื่อนๆดูนะคะสำหรับท่านที่ยังเพาะเลี้ยงแหนแดงไม่เป็นนะคะ เนาะ อ่ะเดี๋ยวตอนแรกก็มีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะที่จะมา ใช้ในวันนี้ก็มีนี่ค่ะ ที่ช้อนแหนแดงนะคะลูกชายน้อย <laughs> ลูกชายน้อยทำเองค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะเขาก็ใช้สแลนนะคะผ้ามุ้งฟ้ามุ้งเขียวของแม่นี่แหละค่ะมาเย็บนั่งเย็บเอง ลูกชายน้อยอยู่ม.4 แล้วนะคะ แผนการเรียน เรียนญี่ปุ่นอังกฤษญี่ปุ่นนะคะ ก็เป็นเด็กศิลป์เนาะ <laughs> เขาชอบศิลปะค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ ก็ทำใช้ได้เนาะแล้วก็มี ถังนะคะถังที่จะนำมาใส่แหนแดงนะคะ แล้วก็มีน้ำเปล่าที่จะมาเติมแหนแดง นะคะถ้ามีน้ำเยอะก็ตักออกถ้าน้ำน้อยก็เพิ่มนะคะแล้วก็มีที่สำคัญเลยก็มีขี้วัวนะคะขี้วัวแห้งนะคะ นี่นะคะ น้อยก็จะใส่แบบนี้เลยไม่ได้หมักนะคะเพราะน้อยไม่ได้หมักเอาไว้เนาะบางคนมีหมัก เอาไว้ก็นำมาใส่ได้เลยนะคะ แล้วก็มีดินที่จะมาเพิ่มให้กับกระถางหม่อนนะคะ นี่เนาะอ่ะ นี่ค่ะ ก่อนอื่นก็ ช้อนขึ้นมาเลย อันนี้เป็นแหนแดงที่อยู่ใน ถาดรอง กระถางนะคะ จานรองกระถางต้นไม้เนาะ นี่นะคะ ก็ช้อนออกมา อันนี้ผืน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก้นเขาจะเตี้ยนิดนึง ตักยาก มาเขี่ยให้ เพื่อนดูนะคะ จะมีขี้วัวที่เป็นก้อนๆอยู่อย่างนี้นะคะ ด้วยเพราะว่าน้อยใส่ไปโดยที่ไม่ได้บีบไม่ได้อะไรเลย เพราะมันแข็งนะคะเพื่อนๆ อย่างนี้ได้เลยนะคะ นี่ใส่ไปในนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะบีบนะคะ บีบให้เขาคลุกเคล้ากับแหนแดงดีเลยค่ะ นะคะ เป็นปุ๋ยให้ต้นไม้ดีเลยค่ะ แหนแดงนี่เขาไม่ตายนะคะ เราสามารถจะใส่สดๆได้เลย แหนแดงเขาทนนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆลองครั้งแรกๆเนี่ยก็ลองใส่นิดนึงก่อนนะคะ สัก หยิบมือหยุมมือไม่ใช่หยิบหยุม นะคะ นี่นะคะ ส่วนตรงนี้เราก็จะเหลือไว้ให้เขาประมาณนี้นะคะ เพื่อนเห็นไหมคะ จะเหลือไว้ให้เขาประมาณนี้นะ ให้เขาได้ขยายใหม่ ถ้าเราเหลือไว้เยอะ อันนี้ถือว่าเยอะนะคะ เหลือไว้เยอะแบบนี้เขาก็จะขยายได้เร็วนะคะเพื่อนๆ แป๊บเดียว อาทิตย์หนึ่งก็เต็มอีกแล้วค่ะ นะคะ ใส่ขี้วัวลงไปนะคะ นี่ขนาดนี้ แล้วก็ เพิ่มน้ำลงไปค่ะ แม่เทน้ำใส่ลงไป ให้เขาพอปริ่มๆอย่างนี้นะคะ น้อยอยู่ใต้ชายคานะคะเพื่อนๆ น้อยอยู่ใต้ชายคาบ้านนะคะ แดดส่องทางทิศนี้ได้นะคะ ได้ประมาณบ่ายสองเป็นต้นไปนะคะ แล้วก็มีฝนสาดเข้ามานิดๆได้ แต่ก็จะไม่โดนแดดเยอะนะคะ น้องก็จะ นี่นะคะ ขยายได้สวยงามแบบนี้นะคะ กระบะนี้น้อยเพิ่งนำไปใส่ เพิ่ง ช้อนไปใส่ มะเดื่อฝรั่งนะคะ เขาก็เลยยังไม่ค่อยเยอะนะคะ แต่อันนี้เยอะเยอะมากเลยค่ะ นี่นะคะ เยอะเยอะละ อ่ะ เสร็จแล้วก็ คนๆหาอุปกรณ์ก่อน อันนี้ดีกว่า คนๆให้เขา จมลงไป ให้เขาจมลงไปใต้น้ำ ถ้าไม่จมก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ก็พยายามให้เขาจมลงไป นี่นะคะ ประมาณนี้ ให้เขาเปียก เปียกให้ทั่ว ให้ทั่วปุ๋ยคอกอะค่ะให้ทั่วขี้วัว แค่นี้ค่ะแค่นี้นะคะ เรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวมาดูอันนี้ต่อ นี่นะคะพอเราใส่ ลงไปแบบนี้แล้วลืมบอกเพื่อนๆว่าให้พรวนดินก่อนเมื่อกี้น้อยพรวนดินแล้วนะคะพรวนดินให้ทั่วกระถางนะคะ แล้วค่อยช้อนแหนแดงมาใส่นะคะ แล้วก็ช้อนแหนแดงมาใส่แบบนี้ เป็นปุ๋ยไนโตรเจนอย่างดีเลยค่ะแล้วก็ใส่ดิน ดินนี้เป็นปุ๋ยหมักที่น้อยหมักเปลือกทุเรียนเอาไว้นะคะเพื่อนๆเป็นปุ๋ยเปลือกทุเรียนนะคะผสมกับดินนะคะ ก็เอาออกจากโคนนิดนึงเนาะเพราะเขามี เป็นปุ๋ยนะคะ แต่ก็ดินเยอะกว่านะคะเพื่อนน้อยใส่ดินมาเยอะ นี่ค่ะ แค่นี้ แล้วก็รดน้ำให้เขานิดนึง เสร็จแล้วก็ ตัดยอด ให้เขาหน่อยตัดใบหน่อยตัดแต่งยอดและใบนะคะ เพื่อให้ผลเขาโตเนาะ เนื่องจากว่าเราปลูกในกระถางนะคะ รากเขา หากินได้ไม่ไกลเนาะก็จะกินอาหารในกระถาง นะคะ นี่ตัดยอดออกเลยค่ะ แล้วก็จะเหลือใบเอาไว้ 2-3 ใบเท่านั้นนะคะเนี่ยใบเล็กใบน้อยนี่ก็ตัดออกหมดเลยค่ะ ถ้าเราไม่ตัดแต่งนะคะ หม่อนเขาก็จะมีเพลี้ยนะคะเพื่อนๆ เพลี้ยแป้ง น้อยเห็นบ่อยอยู่นะคะน้อยก็มาตัดแต่งออกให้เขาก็หายไปค่ะไม่ยาก เรียบร้อย นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วสำหรับ การบำรุงดูแล หม่อนนอกนะคะที่ ปลูกในกระถางนะคะเดี๋ยวเราก็ รอลุ้นนะคะผลว่าจะโตแล้วก็ดกแค่ไหน คราวนี้น้อยจะตักแหนแดงละ นี่จ้ะ นี่สวยๆเลยเห็นไหมคะ ใส่ไว้ในนี้ถังนี้นะเดี๋ยวเราจะไปใส่มะนาวนะคะน้อยจะไปใส่มะนาวใส่หม่อนในเข่งนะคะ ใส่อ้อยเนาะ ก็จะใส่วันละอย่างละอย่างนะคะเวียนกันไป เรามีพื้นที่ในการ คือพื้นที่วางตรงไหนก็ได้นะคะแต่ว่าคือเราต้องกางสแลนให้เขา นะคะถ้าพื้นที่กลางแจ้งแดด 100% เนี่ยเราต้องกางสแลนให้ทีนี้น้อยก็ไม่สะดวกกางสแลนเนาะ จริงๆจะไป ตรงถนนคอนกรีตก็ได้นะคะแต่ว่าร้อนเกินค่ะ ตรงนี้ดีแล้ว ก็พอได้ใช้นะคะ กี่กะละมัง1 2 3 4 5 6 7ประมาณ10กะละมัง แล้วก็ ไม่ใช่กะละมังคือถังเล็กๆด้วยนะคะก็ นับรวมเป็น10นะคะ ก็พอได้ใช้เนาะเพื่อนๆก็ลองทำไว้ใช้นะคะสัก 2-3 กะละมังนะคะมีถังมีอะไรก็ใช้ได้นะคะ หนึ่งถัง1กะละมังก็เยอะแล้วค่ะ ก็ได้เยอะอยู่ มันก็จะเอาออกเยอะเลย ให้เขาเหลือแค่นี้พอนะคะเพื่อนๆกะละมังใหญ่นะคะ ใบนี้เป็นกะละมังใหญ่ แล้วก็จะเหลือเขาไว้แค่นี้พอ เดี๋ยวต้องตักน้ำออกนะคะ น้ำเยอะ ตักน้ำออกหน่อย ฝนตกใส่เยอะ โอเค น้ำเยอะก็ตักออกน้ำน้อยก็เพิ่มนะคะเห็นไหมเหลือไว้แค่นี้พอค่ะ แล้วก็ ใส่ปุ๋ยคอกลงไป แบบนี้ แค่นี้เองค่ะเพื่อนๆง่ายไหมคะ นะคะใครที่ ยังเลี้ยงไม่ได้นะคะก็ลองใช้วิธีของน้อยดูนะคะช้อนอันนี้ค่ะช้อนอันนี้อีกอันหนึ่ง เยอะเลยเห็นไหม เยอะเลย นี่ ค่ะ แล้วนุ่นก็ยังมีอีกนะคะในกระบะในกระมังในถังนะคะเยอะแยะเลยเดี๋ยวเราก็จะนำไปบำรุงดูแล นะคะต้นหมากรากไม้ในสวนของเรานะคะ วันนี้น้อยก็ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะคะ น้องๆที่น่ารักทุกท่านที่เข้ามารับชม แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้อยทำสวนนะคะ ขอให้ทุกคนทุกท่านมีความสุขนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ ทานผักปลอดสาร ปลูกผักสวนครัวไว้ทานเองนะคะ สัก 2-3 อย่างเนาะ กุ้ยช่งกุ้ยช่าย <laughs> นู่นนะคะ กุ้ยช่าย แล้วก็อะไรอะ ที่ใส่ต้มเลือดหมูอะ <laughs> ลืมชื่อ ไม่เป็นไร <laughs> เดี๋ยวนึกออกใครนึกออกช่วยบอกด้วยนะคะ ต้นอะไรเนาะ สมองหยุดทำงานชั่วคราว <laughs> ไปแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ